มีคนอยากวัดกับผมว่ะ อยากเอาโนวิดวัดกับผมที่พีพีว่ะ อัพเลยดีวะ
เธอคงไม่หวังไม่ลาไม่แค่อะไร
เด็กน่า
เธอคงไม่สนถ้าคนอย่างฉันจะตาย
จะตีโดนแล้วล่ะ เอจิไม่ต้องอัพเลย
ฉันรู้ว่าเธอน่ารักเขามากแค่ไหน
อัพสเต็งเลยอัพสเต็งเลย
You know my feeling down
มาเลยอยากวัดอะมาเด้
พอใจหรือยังหรือยังไม่พอฉันคงต้องตายจะบอกให้รอใจและใจทำไมไม่ยอมหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป
เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนดิ เพื่อนไว้ก่อน
สนุกใช่ไหมที่ทำให้ฉันต้องเจ็บ
เอ้ยโอ้โห add เพื่อนดิ
สะใจเธอแล้วใช่ไหม
ไม่เปิด add เพื่อนด้วย
ลาใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำพังเธอยังไม่พอใจ
เอ้ยโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีคุณเดชาด้วยนะขอบคุณที่กดแชร์ผมนะครับผม
หรือจะฆ่าฉันให้ตายให้ฉันสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนี้
ไอ้คุณเดชาแม่ง มีโนวิดห้าว่ะ โอเคขอบคุณที่กดถูกใจด้วยนะ มีโนวิดห้ามันท้าผม PP ว่ะ
ใจไหมคนดีด้วยวิธีที่เธอต้องกา
คือแบบ มันอยากแทงกับผมห้อง PP อ่ะเจอกัน
ร
<laughs> เจอกันเจอกัน มันยังงัดกับผมว่ะ คือมันยังงัดกับผมห้อง PP ว่ะ จะไปงัดกับผมห้องช่อง PP ว่ะ
เธอคงไม่รู้ว่าตัวฉันคิดยังไง
เอ้ยเดี๋ยว ผมโกงมากันผมโกงกัน
เธอคงไม่สนที่ตัวฉันต้องฟูมไฟ
เดี๋ยวผมโกงก่อนนะผมจะเอาไอ้นี่นะ
เธอคงไม่มองลงมาตรงนี้ใช่ไหม
ผมจะกด VP
You know my feeling down
ผมจะกด VP บัฟ
Girl โทษที อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร
มาเลยครับ
My dream tonight will hold you down ตอนแรกเธอว่าเขาไม่ดีเราจะพูดคำนี้เราจะหายไปไหนยาที่ฉันจำมันมาตลอดแต่บังคับให้ต้องแพ้จากคำพูดที่เธอบอกเธอทำให้มีความสุขควรจะรู้ไหม
จะวัดกับผมอ่ะ
ถามสุดใจถามฉันเธอคงแค่เมาไปจนออนไนและตั้งใจเธอแล้วใช่ไหม
เอ้ย
สาใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำพังเธอยังไม่พอใจอีกใช่ไหม หรือเธอฆ่าฉันให้ตายให้ฉันสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนี้
โอ้โหจบ แล้ว
สะใจไหมคนดีด้วยวิธีที่เธอต้องการสะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำพังเธอยังไม่พอใจอีกใช่ไหม หรือจะฆ่าฉันให้ตาย
ขายทิ้งไม่ได้
ให้ฉันสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนี้
เอาไปด้วนมั้ง
สะใจไหมคนดีด้วยวิธีที่เธอต้องการ
เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนคลิปอัน
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจา
เด็กมันห้าวเด็กมันจะเอาว่ะ
ที่เฮา เว้าต่อกัน
เล่นตัวอะไรอันนี้จะสร้างพ่อค้าเฉยๆจะสร้างพ่อค้าไว้ใน ID
สวน แยกกายเฮาสอง
หลักเลย
จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
ID หลัก อีกหลักหนึ่ง ID หลักผมเยอะจังวะ
เหลือแต่
ID เก่าผมเลยที่มัน
ไว้ ที่ยัง
ชื่อเดียวกับชื่อช่องผมอะ
คง อยู่
ตัวผู้ชายผมก็จะกลับมาเล่น ID นี้อีกรอบ
แม้ว่าเจ้า สิเกิดเป็น
มาเด็กครับ
บ่เคยคิดสั่งย้อนหักของคู่
มันมีเด็กห้าวว่ะ มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็ก
สิเคียงข้าง
เจ้าเหรอ
ให้ได้
เอายังเอายังพร้อมยัง
หัวใจยังคงเดิ
ยังไงยังไง
ม
อัพเลยอัพเลย
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความหักเขาสองลงได้แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่
มาเด็ครับ
ม
มาเด็ครับ
หากที่แลกได้แหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม
เออสี่สี่ว่ะสี่ว่ะสี่ว่ะ
บ่เคยคิดแย่
เอ้ยเอ้ยมันที่ผมว่า
ใน วันนี้
ก็มาดิ
เจอกันแล้ว
ก็มาดิ ก็มาดิ
ยังบอกแล้วฉันต้องจากลา
ก็มาดิ ก็มาดิ
คนที่เฮาจากมาเป็นหยัง
ก็มาดิ อย่าให้มีปั๊มว่ะมีปั๊มว่ะเอ้ยมีปั๊มว่ะมีปั๊มว่ะ
บ่ ใจ ยังคงทา
มีปั๊ม
กี่พันปีให้อยู่ตรง้นี้ข้างเขา
โอ ปั๊มอ่ะ โอ้ปั๊มทำไมอ่ะ
ไว้ ขอเพียงแค่
โอ้ปั๊มทำไมอ่ะ
เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
จบแล้ว จบเลย จบเลยปั๊มอ่ะ แหลกแหลกเฉย แหลกเฉยเอาใหม่เอาใหม่ก็มาเด็ครับเออก็มาเด ห้ามปั๊มได้ดิ ได้ดิ เออเอาไงเอาไง นี่ไง นี่ไง
เสียงของความเหงา
เหงา เหงามาจากไหนวะ
ทักทายจากที่ว่างเปล่า
มันเหงามาจากไหนวะ
ที่เหน็บหนาว มาไกลเท่าไร
หาเอ้ย
ผ่านเรื่องราวซ้ำๆแต่ละวันผ่านไปช้าๆเหนื่อยแค่ไหนกับทุกเวลา
มาใหม่มาใหม่
ที่เรายังต้องใช้
ห้าวจัด ใครวะ
ครึ้มลงทุกที
คือใครวะคือใครมันเอากับเราวะ
ทำยังไงให้ใจ
ฮะ คือใครมันแบบ
ที่อ่อนล้า
ฮันใครมันจ้างฮันเตอร์มาแบบมาใส่เรา
ได้แค่เพียงแค่จันทร์และดาวโอบกอดฉันจนผ่านพ้นวัน ตื่นมาพบความจริงก็ท้อใจเหมือนเดิมจะมีใครช่วยเติมไออุ่นนั้น มาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทุกทุกวันของฉันให้มีความหมาย เสียงของความรักช่วยลอยมาทักทายความเหงาอย่าปล่อยให้ฉันต้องทนเศร้า
เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ตอกย้ำหัวใจอีกเลย
ผมนับเอง เฮ้ย <laughs> นับถอยหลังอ่ะ
ข่มใจเอาไว้อดทนให้ไว้ไม่รู้เมื่อไรจะเช้า ทุกคืนมีเพียงแค่จันทร์และดาวโอบกอดฉันจนผ่านพ้นี
ก็มาดิครับ ก็มาด ก็มาดิก็มาดีก็มาดิ
พบความจริงก็ท้อใจเหมือนเดิมจะมีใครช่วยเติมไออุ่นนั้น
เออก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ยปั๊มเฉยอ่ะก็มาดิก็มาดิ
เปลี่ยนทุกทุกวันของฉันให้มีความหมาย
โอ้อ่อนจัดอ่ะคืออ่อนจัดอ่ะครับโอ้โหอ่อนเกิน
ท้อใจเหมือนเดิมจะมีใคร
อะไรจะอ่อนขนาดนี้โอ้โห มา คือมาว่ะคือจะเอาอีกอ่ะคือมาว่ะโคตรเดือด โคตรเดือด โอ้ คือ ลอกจัดอะ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ใช้ชีวิตเหมือนเดิมคนเดียวลำพัง วันที่เธอ เดินจากไป เดินอยู่บนถนนเส้นเดิมที่เคยมีเธอ
ขำจัดอะ เอาอีกรอบป่ะเอาอีกยกป่ะ
ที่ชิดใกล้
เอาอีกยกป่ะครับ
แต่วันนี้ไม่รู้เธอหายไปไหนกับใคร เธอยังคิดถึงฉันไหม หากวันใดเธอเดินผ่านเส้นทางเก่าๆเธอจะยังคิดถึงฉันไหม ฉันอยากรู้
พอเถอะ เขาไม่สู้อ่ะคือเขาไม่สู้ไม่สู้ผมเอา
ตานึกภาพเก่าๆลืมเรื่องราวที่เราเคยเศร้า
ผมเอา ผมเอา ผมซัด ผมจ้วง ผมเอาเขาปั๊มเขาปั๊มผมไม่ปั๊มเขาปั๊มผมไม่ปั๊ม
ที่มี วันนี้เธอลืมแล้ว อาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆความทรงจำเกิดขึ้นมากมา
ผมมี บัฟ VIP เอ้ยเดี๋ยวนะ
ยแต่ฉันยังคิดถึ
ผมมี บัฟ
งแต่เธอเสมอ
VIP โหดจัดอะ <laughs> ตีแรงจัด
ก่อนจะนอนทุก
บัฟโหดครับบัฟโหด บัฟโหดอะ
ฉันยังฟังเสียงเพลงของเธอ
โอเคครับผม
ที่เธอเคยส่งมาให้ฉัน
นึกว่ายาไทยนะ
ยังเปิดดูจดหมายทุกครั้งที่ฉันท้อใจ
โอเค ผม ไปเวลแล้ว
และเสียน้ำตา แต่ได้รู้ว่าเธอเคยรักฉันมากกว่าใคร
เดี๋ยวได้
เธอยังคิดถึงฉันไหม
report กูเฉย
หากวันใดเธอเดินผ่านเส้นทางเก่าๆเธอจะยังคิดถึงฉันไหมฉันอยากรู้
โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะคลิปนี้ขำๆไปครับผม <laughs> No fit No คือผมไม่ตั้งใจจะทำเป็นคลิปนะเนี่ย
ลองหลับตานึกภาพ
คือเขาห้าวอ่ะตอนอยู่ใน training ground คือเขาห้าวไง
ลืมเรื่องราวที่เราเคยเศร้า
คือเขาอยากลุยอ่ะคือเขาอยากบู๊กับผมอะครับผมก็เลยจัดไปให้1ยกอะครับผมจัดไปให้2ยกอะครับ ก็คือ buff EAP ก็โหดจัดอะครับ AGI ไม่อัพอะครับ อัพ strength 15แล้วก็อัพ DEX 24อะตีโดนทุกดอกอะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคมีอะไรดีๆฮาๆคอนเทนต์ดีๆก็ ฝากบอกด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ